เทคนิคการ ซื้อขายบ้านและที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ มันก็ไม่แตกต่างกับเทคนิคการซื้อขาย ธุรกิจสินค้าทั่วๆไปนะคะ การขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ เราจะต้องขายด้วย ปากต่อปากแบบปากหน้า นะคะคุยกับลูกค้าตัวต่อตัวอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ใช่ใช้ระบบ AI มาทำการขายในการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นระบบธรรมดาหรือระบบพรีเมียมนะคะระบบ VIP นะคะคือพรีเมียมก็คือระบบ VIP นะคะ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ส่วนมากเราจะพี่คิมจะไม่ใช้ระบบเกี่ยวกับ AI เข้ามายุ่งเกี่ยวเลยนะคะเพราะว่าการทำธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นนายหน้านะคะเป็นนายหน้า realtor นะคะเป็นผู้แนะแนวผู้แนะนำนะคะเกี่ยวกับแล้วก็ เอเจนซี่นะคะโบรกเกอร์เอเจนซี่นะคะ การเป็นตัวแทนทุกอย่างในการขายอสังหาริมทรัพย์ภายในยุโรปนะคะ คิม standby อยู่ในยุโรปก็เอาเราพูดกันในยุโรปก็แล้วกันนะคะเพราะว่า ตอนนี้ช่วงนี้ก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ยุโรปไม่มีตายนะคะ ไม่ตายนะคะตลาดไม่เงียบนะคะตลาดไม่ซบเซานะเพื่อนๆนะคะช่วงฤดู winter ส่วนมากลูกค้าจะซื้อบ้านพักตากอากาศ Fritidshaus แบบนี้นะคะ Fritidshaus แบบนี้ เขาจะซื้อบ้านพักตากอากาศ Fritidshaus แบบนี้นะคะ ช่วง winter เพราะว่า ทางยุโรปนะคะส่วนมากถ้าเป็นเขตแถวสเปนก็จะเป็นบ้านพักร้อนนะคะ สเปนนะคะแถวสเปนแถวฟรานซ์นะคะ South France หรือสเปนหรือ South อิตาลีก็จะเป็นบ้านพักร้อนอย่างนี้นะคะ บ้านพักร้อนอพาร์ตเมนต์นะคะ นะคะ ถ้าสแกนดิเนเวียนหรือทาง ยุโรปเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบเล่นสกีเล่นกีฬานะคะก็หรือว่าสแกนดิเนเวียนส่วนมากจะซื้อบ้านพักตากอากาศ <laughs> บนเทือกเขานะคะเทือกเขาที่เล่นสกีนะคะ เพราะว่าการขายอสังหาริมทรัพย์ตลาดอสังหาริมทรัพย์นะ real estate project ทุกอย่างนะ ไม่เคยเงียบเหงาไม่เคยซบเซานะคะ มันจะเป็นช่วงๆนะคะอย่างช่วงคริสต์มาสเขาก็หยุด ช่วง New Year ก็ต้องหยุดนะคะแล้วก็พอหลัง New Year มา10วันเนี่ยคุณเริ่มทำการเปิดตลาดขายได้เรียบร้อยนะคะ จะบ้านพักตากอากาศนะคะที่ทางยุโรปสแกนดิเนเวียนจะขายดีที่สุดก็คือก่อนคริสต์มาส6เดือนล่วงหน้า1ปีล่วงหน้านะคะ ช่วงฤดูร้อนก็จะมี summer house ฤดูร้อนนะคะแล้วก็แถวสเปนนะคะ สเปน ฟรานซ์ อิตาลีนะคะ ขายดีโคตรๆเรื่องเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นะคะบ้านพักตากอากาศอพาร์ตเมนต์นะคะฟรานซ์นะคะอิตาลีแล้วก็สเปนนะคะขายดีโคตรๆเลยนะคะเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์คอนโดทุกอย่างแมนชั่นนะคะบ้านพักตากอากาศนะคะแล้วทางสแกนดิเนเวียนนี่ขายดีโคตรๆเรื่องเกี่ยวกับ fritidshouse นะคะ เกี่ยวกับ บ้านพักตากอากาศที่เล่นสกีเล่นเล่นพวกส่วนมากแบบภูเขาทุกภูเขามันจะมี snow หมู่บ้านทุกหมู่บ้านมี snow หมดใช่ไหมฮะแล้วทีนี้การเล่นสกีมันจะมีพวกเกี่ยวกับกระเช้าลอยนะคะกระเช้าลอยฟ้าลอยขึ้นลอยลงอะไรเงี้ยมันจะเป็นสถานที่สำคัญสำคัญนะคะในการเล่นสกีนะคะ บ้านพักตากอากาศในช่วง winter ขายดีโคตรๆเลยนะคะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ในยุโรปไม่เคยตายไม่เคยเงียบนะคะไม่เคยเงียบไม่เคยตายนะคะ The expansion by the business marketing of the real estate, no matter in winter or summer, it is very good, very good business for sales and buy real estate. If you working by the realtor or agency or broker, so then sell marketing super billion นะคะ billions, so easily to be on the success, easily to be a successfully by the business of the real estate นะคะ no matter winter or summer or spring or what or hurt, right? The same I told you already, and many people like to buy the house and apartment in Spain, right? France, South France, Italy, right? They have very good, like this, very good climate, warm and cool temperature, right? So winter and then Scandinavian like to buy the fritidshouse like this. So that's the business of the real estate never die, right? Never die. <laughs> So run well done นะคะ well done of run wells all of the year, but depends on นะคะวันนี้ I like to come to be got to congratulation for myself, got the customer like to interesting to buy of the winter fritidshouse and ski mountain. <laughs> Okay, bye. <laughs> Thanks for watching.